เฮ้ยน่ารักอ่ะ ใครมาอ่ะ หล่อมากเท่มากเลยลูกแม่ชอบมาก ไม่โอ้
ได้ปะ
เออเออเออโฮยโตโคตรหล่อเลยลูกโฮยโตหล่อมาก ไม่ใหญ่หรอก ไม่เอาไม่เอาพูดดีๆ
เขาบอกว่าหนูดอกบอลได้ไม่ ไม่เก่งแล้วก็บอกว่า
ขอขอโทษค่ะก่อน
คนซักคนซักลำบากตายจะใส่หมวก
แล้วแม่ไม่ได้ดูเลยนะแม่ทำอะไรอยู่เนี่ย เออเราต้องมีเมตตาต่อทุกคนต่อเพื่อนมนุษย์แต่นี้มันเป็นน้องเราอะต้องมีมากกว่าปกติ เข้าใจปะขนาดเป็นเพื่อน ใช่
จบละ